หลวงปู่เสาร์นั่งสมาธิตัวลอย หลวงปู่เสาร์ กันตสีโล นั่งสมาธิตัวลอยขึ้น ลืมตาขึ้นดู ตกลงมาก้นกระแทกกับพื้นอย่างแรง ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า นิสัยของท่านพระอาจารย์เสาร์เป็นไปอย่างเรียบๆ และเยือกเย็นน่าเลื่อมใสมาก ที่มีแปลกอยู่บ้าง ก็เวลาท่านเข้าสมาธิ ตัวของท่านชอบลอยขึ้นเสมอ บางครั้ง ตัวท่านลอยขึ้นไปจนผิดสังเกต เวลาท่านนั่งสมาธิอยู่ ท่านเองเกิดความแปลกใจในขณะนั้นว่า ตัวเราถ้าจะลอยขึ้นจากพื้นแน่ๆ เลยลืมตาขึ้นมาดูตัวเอง ขณะนั้นจิตท่านถอนออกจากสมาธิพอดี เพราะพะวักพะวงกับเรื่องที่ตัวลอย ท่านเลยตกลงมาก้นกระแทกกับพื้นอย่างแรง ต้องเจ็บเอวอยู่หลายวัน ความจริงตัวท่านลอยขึ้นจากพื้นจริงๆ สูงประมาณ 1 เมตร ขณะที่ท่านลืมตาดูตัวเองนั้น จิตท่านถอนออกจากสมาธิ ท่านจึงไม่มีสติพอยับยั้งไว้ได้ จึงทำให้ท่านตกลงมาสู่พื้น เช่นเดียวกับสิ่งต่างๆ ตกลงจากที่สูง ในคราวต่อไป เวลาท่านนั่งสมาธิ พอรู้สึกตัวว่าตัวท่านลอยขึ้นจากพื้น ท่านพยายามทำสติให้อยู่ในองค์ของสมาธิ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นดูตัวเอง ก็ประจักษ์ว่าตัวท่านลอยขึ้นจริงๆ แต่ไม่ได้ตกลงสู่พื้นเหมือนคราวแรก พอท่านไม่ได้ปราศจากสติ และคอยประคองใจให้อยู่ในองค์สมาธิ ท่านจึงรู้เรื่องของท่านได้ดี ท่านเป็นคนละเอียดถี่ถ้วนอยู่มาก แม้จะเห็นด้วยตาแล้ว ท่านก็ยังไม่แน่ใจ ต้องเอาวัตถุชิ้นเล็กๆ ขึ้นไปเหน็บไว้บนหญ้าหลังกุฏิ แล้วกลับมาทำสมาธิอีก พอจิตสงบ ตัวท่านเริ่มลอยขึ้นไปอีก ท่านพยายามประคองจิตให้อยู่ในสมาธิ เพื่อตัวลอยขึ้นไป จนถึงวัตถุเครื่องหมาย ที่ท่านนำขึ้นไปเหน็บไว้ แล้วค่อยๆเอื้อมมือจับด้วยความมีสติ แล้วนำวัตถุนั้นลงมาทางสมาธิภาวนา คือพอหยิบวัตถุนั้นได้ ก็ค่อยๆถอนจิตออกจากสมาธิ เพื่อกายจะได้ค่อยๆลงมาถึงพื้นแบบปลอดภัย แต่ไม่ถึงกับทำให้จิตออกจากสมาธิจริงๆ เมื่อท่านได้ทดลองจนเป็นที่แน่ใจแล้ว ท่านจึงเชื่อตัวเองว่า ตัวท่านลอยขึ้นได้จริง ในเวลาเข้าสมาธิในบางครั้ง แต่ไม่ได้ลอยขึ้นเสมอไป นี่เป็นจริตนิสัยแห่งจิตของท่านพระอาจารย์เสาร์ รู้สึกผิดกับนิสัยของท่านพระอาจารย์มั่นอยู่มาก ในปฏิปทาทางใจ จิตของท่านพระอาจารย์เสาร์เป็นไปอย่างเรียบๆ สงบเย็นโดยสม่ำเสมอ นับแต่ขั้นแรกจนถึงสุดท้ายปลายแดน แห่งปฏิปทาของท่าน ไม่ค่อยล่อแหลมต่ออันตราย และไม่ค่อยมีอุบายต่างๆ และความรู้แปลกๆ เหมือนจิตท่านพระอาจารย์มั่น